สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเมนูเจง่ายๆอีกแล้วนะครับ อันดับแรกผมก็จะต้มน้ำแล้วก็ตามด้วยคนอร์ซุปเห็ดหอมเจนะครับผม ระหว่างรอให้น้ำเดือดเราก็มาเตรียมผักไว้เลยนะครับ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักของเราได้เลยครับ แล้วเมนูวันนี้ผมก็จะใส่หน่อไม้ด้วยนะครับ หน่อไม้ที่ผมใช้ก็จะเป็นหน่อไม้ในน้ำยานางตราแม่บ้านนะครับ เพราะเป็นหน่อไม้ไผ่ลวกออร์แกนิกนะครับ ที่ผ่านการต้มให้จืดมาแล้วนะครับ สะอาดสะดวกและรวดเร็วอีกด้วยครับ และลูกค้าที่มียอดการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ตราแม่บ้านครบ 500 บาทนะครับ บอกว่าตามมาจากช่องผมนะครับ รับส่วนลดไปเลยทันที 5% ได้เลยครับ เฉพาะเดือนกันยาตุลานี้เท่านั้นนะครับผม หลังจากที่เราใส่ผักกับหน่อไม้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มาใส่เต้าหู้เจครับผม ขนาดของชิ้นเต้าหู้ก็ตามใจชอบเลยนะครับ ใครชอบกินชิ้นใหญ่ก็หั่นชิ้นใหญ่ครับผม หลังจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมกับขึ้นฉ่ายนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงจืดหน่อไม้เต้าหู้เจนะครับ ใส่สาหร่ายปิดท้ายด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับ หน้าตาพอได้ไหมครับผม ยังไงก็ลองไปทำตามดูได้นะครับผม เมนูเจง่ายๆแบบของผมนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆคือดีมากเลยครับผม ขอบคุณครับ